สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ แลงวันศุกร์อาหารแลงนะคะ เนื้อย่างกับแจ่วกับผัก ผักหลายอย่างผักสลัดผักใบผักโหระพาบ่โหระพาฝรั่งบักถั่วไอ้บราซิลเนาะบักถั่วผักชีผักหยังสินะหลายอย่างค่ะผักหลายอย่าง มาซิมเป็น sample เป็นตัวอย่างจักหน่อยก่อนนะคะ อร่อยมากเว้าผิดติเนาะเมื่อกี้ว่าคือเย็นวันศุกร์มื้อนี้วันพฤหัสก็เย็นวันพฤหัส <laughs> เอามือลงเว้นเย็นวันพฤหัสค่ะมื้อนี้โทษทีนะคะ พูดผิดถ่ายไปไล่คนเหนียวแซ่บติดมันพร้อมนะคะ นี่ติดมันพร้อมย่างบ่สุกค่ะมันสิเหนียวผักเขียวบักใบเขียวเยอะแยะเลยสะระแหน่พร้อมว่างเขาผักสะระแหน่ปลูกขึ้นค่ะยามร้อน ที่จริงคันรักษาดีๆมันก็อยู่ฮอดยามหน้าหนาวก็อยู่บ่ได้เฮ็ดสวนโดนแล้วสวนน้อยๆบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วยาก ปีนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดอีกเพราะว่าสิได้กลับไปเมืองไทยช่วงซัมเมอร์นะก็ปลูกผักขึ้นมันแดดกินกับผักสลัดบักถั่วก็มีซัว <laughs> คือฉุยใส่ล่ะอยู่ข้างหลัง กลางเว็นบ่ค่อยได้กินข้าว บ่แม่นดอก กลางเว็นบ่ได้กินข้าวเที่ยง เลยหนักยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะ แฟนก็หนักข้าวเที่ยงข้าวแลงคือกัน เพราะว่าเที่ยงกินหยังก็แล้ว กินโยเกิร์ต กินอะไรง่ายๆ จั่งซี้นะ เฮ็ดงาน แต่กี้ก็บ่อยู่ท้องนะคะ แต่กี้ โอ้ย หิวแต่ข้าว แต่เดี๋ยวนี้ก็ชินละ ท้องมันชินแล้ว อิ่มหลายเพิ่นอยู่บ่ได้ คันกินยามกลางเว็นหลายนี่นะ <laughs> อิ่มโดน สเต็กก็มักกินส่ำนี้นะคะ บ่ต้องสุกหลาย มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกัน กินเผื่อค่ะ กินเผื่อ แจ่วบักนาวเหรอ เพี้ยเบิดล่ะ เพี้ยขม บี เขาเอิ้นบีเนาะ ขวดบี คันกลับไปปีนี้สิซื้อจักโหลหนึ่งเบิ่ง โอ้ย โทษที เหี่ยขา <laughs> มักกินข้าวเหนียวหลายกว่าข้าวเจ้า แต่ว่าคันบ่มีก็กินได้เบิด ลูกข้าวเหนียวคัก มักคักอาหารอีสาน แต่เฮ็ดบ่ค่อยเป็น <laughs> แซ่บ อยากกิน อยากกิน อยากกินป่นเห็ดไข่ หอมๆ กับส้มผัก <laughs> มาแล้วค่ะ ขอตัวกินต่อก่อน เดี๋ยวก็สิเปิดนั่นเปิดนี่เบิ่งคือกัน อันนี้มาชวนหมู่กินข้าวแลง เรียกน้ำย่อย เสือร้องไห้กับน้ำพริกแจ่วมะนาวกับผักกับข้าวเหนียวนะคะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ กินข้าวแลงนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ